สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนๆ สิงห์บลูทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสร้างทีมของเชลซี โดยเฉพาะเรื่องการผลักดันนักเตะจากอะคาเดมี่ cobham ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรเรา เอนโซ มาเรสกา กุนซือใหญ่ของเชลซี ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อว่า เขากำลังจับตาดูฟอร์มของนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะดาวรุ่ง สาม คนที่ทำผลงานได้โดดเด่น ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติในช่วงที่ผ่านมา ต้องบอกว่าตั้งแต่มาเรสกาเข้ามาคุมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาให้โอกาสนักเตะเยาวชนไม่น้อยเลยครับ มีถึง แปด คนที่ได้สัมผัสเกมชุดใหญ่ไปแล้ว และแนวโน้มก็ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาติดทีมในอนาคตอันใกล้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงนโยบายชัดเจนของเชลซี ที่ไม่ได้พึ่งพาการซื้อนักเตะเพียงอย่างเดียว แต่ยังให้ความสำคัญกับการปั้นเด็กจากอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ใครบ้างที่มาเรสกายกขึ้นมาพูดถึงในครั้งนี้ คนแรก Shumaira Mheuka เมอูกาเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนในศึกพรีเมียร์ลีก สอง และยังทำผลงานได้ดีในการเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน มาเรสกาบอกเองว่า ชิมมี่เคยขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่แล้วเมื่อฤดูกาลก่อน แม้จะเป็นเพียงไม่กี่นาทีในพรีเมียร์ลีก แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมงานเห็นศักยภาพของเขา นักเตะคนนี้มีจุดเด่นเรื่องความเร็วและการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วแฟนเชลซีหลายคนน่าจะเริ่มจับตาไว้ได้ตั้งแต่ปรีซีซั่นที่ผ่านมา คนต่อมา RyanKawumaMcQueen ชื่อนี้อาจยังไม่คุ้นหูแฟนบอลเชลซีเท่าไหร่ แต่ผลงานล่าสุดทำให้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ในเกมทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเจ็ด ที่เจอกับเยอรมนี เขากดไปถึง สี่ ประตูในแมตช์เดียว มาเรสกาเองก็บอกว่า เขาได้ดูเกมนั้น และยอมรับว่าประทับใจในความสามารถของเด็กคนนี้ ต้องบอกว่าปีกสายเลือดใหม่แบบแม็คควีน ถือว่าเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ ที่ต้องการความคล่องตัว และการเข้าทำที่หลากหลาย เชลซีอาจจะกำลังปั้นอาวุธลับคนใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับ และคนที่ สาม ReggieWalsh วอลช์ถือเป็นดาวรุ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ฤดูกาลก่อน เพราะเขาได้โอกาสลงสนามในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ทั้งที่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลย และไม่ใช่แค่ลงสำรองนะครับ เขายังได้ลงตัวจริงในนัดที่ สอง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย ตอนนี้เขาอายุเพียง สิบหก ปี และกำลังจะครบ สิบเจ็ด ปีในเดือนหน้า แต่สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ได้แล้ว มาเรสกาชื่นชมเป็นพิเศษว่า สิ่งที่เขาทำในสนาม คือสิ่งที่โค้ชอยากเห็นจากนักเตะทุกคน แต่ที่น่าสนใจคือ เขาทำโดยที่โค้ชไม่ต้องสั่งเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ไอ คิว ฟุตบอล หรือความเข้าใจเกมที่มีเกินวัย นักเตะแบบนี้ ถ้าได้รับการดูแลอย่างดี อาจจะกลายเป็นกำลังหลักของเชลซีในอนาคตไม่ต่างจากริสเจมส์ที่เคยเติบโตจาก cobham มาก่อน ถ้าลองมองภาพรวม สิ่งที่มาเรสกากำลังทำ คือการสร้างสมดุลระหว่างการใช้ซูเปอร์สตาร์ที่ซื้อมาจากตลาดนักเตะ กับการผลักดันดาวรุ่งที่สโมสรปั้นเอง เพราะในระยะยาวการมีดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเสริมทีมชุดใหญ่ ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่าย แต่ยังสร้างความผูกพันและอัตลักษณ์ให้กับทีมได้ด้วย แฟนเชลซีหลายคนอาจยังคิดถึงยุคของ The Academy Boys อย่างเมาท์ อับราฮัม ฮัตสันโอดอย หรือริสเจมส์ใช่ไหมครับ พวกเขาคือหลักฐานชัดเจนว่า cobham สามารถผลิตนักเตะที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกได้ ดังนั้น ถ้าเมอูกา แม็คควีน และวอลช์ได้รับการดูแลอย่างถูกทาง เราอาจจะได้เห็นเจเนอเรชันใหม่ของเชลซี ที่ขึ้นมาแจ้งเกิดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็เป็นได้ครับ
ประเด็นต่อไปเป็นข่าวใหญ่ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในแนวรุกของเชลซีในอนาคต นั่นคือเรื่องราวของ EmmanuelEmegha กองหน้าดัตช์วัย ยี่สิบสอง ปีที่สโมสรเชลซี ตกลงจะคว้าตัวมาจาก strasbourg แบบล่วงหน้า และต้องรอจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึงจะย้ายอย่างเป็นทางการ เรามาดูข้อมูลพื้นฐานของเอเมกากันครับ เขาเกิดที่เดอะเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ และเริ่มต้นอาชีพที่ประเทศนี้ เขามีความสูงถึงประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร มีรูปร่างที่เด่นชัด เหมาะกับการยืนกองหน้าแบบใช้ความแข็งแรงทางกายภาพ ร่วมกับการเคลื่อนที่ ก่อนหน้านี้เคยเล่นให้กับสปาร์ตารอตเทอร์ดัม รอยัลแอนต์เวิร์ป สตูมกลาส ก่อนจะย้ายมาที่ strasbourg ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวประมาณ สิบสาม ล้านยูโร ด้านผลงานของเอเมกากับ strasbourg ฤดูกาลล่าสุดในลีกเอิง เอเมกายิงไป สิบสี่ ประตู พร้อมกับทำ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดในลีก เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป เพราะนอกจากสถิติดีแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญกับต้นสังกัด และถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีม strasbourg เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่กัปตันเดิม ฮาบิบ ดิอาร่าย้ายออกไป ข้อตกลงระหว่างเชลซีกับ strasbourg ได้ตกลงกันแล้วว่า เอเมกาจะย้ายมาเล่นให้เชลซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ สัญญาที่คาดว่าจะเซ็นกับเชลซีเมื่อย้ายไปอยู่ที่นั่น จะเป็นระยะยาวประมาณ เจ็ด ปี มีจุดที่น่าสนใจคือ strasbourg และเชลซีอยู่ในเครือเจ้าของเดียวกันคือ Blue Co ซึ่งนโยบายแบบ Multi Club Ownership ช่วยให้การย้ายแบบล่วงหน้า หรือการใช้เครือข่ายพัฒนานักเตะระหว่างสโมสรเป็นไปได้ง่ายขึ้น ต่อไปเรามาลองวิเคราะห์กันดูครับว่าเอเมกาจะเหมาะกับเชลซีหรือไม่ ซึ่งมีหลายจุดที่เอเมกาน่าสนใจ หนึ่ง ความสูงและร่างกาย เขาสูงเกือบ สอง เมตร ตัวใหญ่ พึ่งพาความแข็งแรงในกรอบเขตโทษได้ดี เหมาะกับการรับบอล โหม่งลูกตั้งเตะ หรือเล่นลูกกลางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมแนวรุกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกมองหา สอง ความสามารถทำประตู ยิง สิบสี่ ประตูในลีกเอิงได้ เป็นสถิติโดยรวมที่ดีมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเป็นฤดูกาลเต็มกับระดับที่มีการแข่งขันสูง สาม ความเป็นผู้นำและสภาพจิตใจ เขาได้รับตำแหน่งกัปตันทีมในช่วงเวลาที่ยังหนุ่ม บ่งบอกถึงการได้รับการยอมรับภายในทีม มีภาวะผู้นำ ซึ่งจะช่วยในการปรับตัวเข้าสโมสรใหญ่ และแรงกดดันสูง สี่ เวลาในการปรับตัว แม้จะตกลงย้ายล่วงหน้า แต่ยังอยู่ที่ strasbourg อีกหนึ่งฤดูกาลก่อนย้ายจริง ช่วยให้เขามีเวลาเตรียมตัวทั้งจิตใจและเทคนิค ก่อนจะก้าวสู่ความท้าทายในพรีเมียร์ลีก สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปคือ การปรับตัวสู่พรีเมียร์ลีก มันไม่ง่ายเลย ทั้งความเร็วของเกม ทั้งการเข้าปะทะ ความเหนื่อยจากตารางเตะและอื่นๆ จะเป็นบททดสอบใหญ่ของเขา และสุดท้ายคือ โอกาสในการลงสนาม ถ้ามีแข้งหน้าใหม่หลายคนในตำแหน่งกองหน้า หรือมีตัวหลักเดิมอยู่แล้ว เอเมกาจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ชัดๆว่า เขาสามารถมีบทบาทในเกมได้จริงๆ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากถามแฟนๆสิงห์บลูทุกคนว่า คุณอยากเห็นใครจากอะคาเดมี่ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ที่สุด หรือคิดว่าใครมีโอกาสเป็นสตาร์คนใหม่ของเชลซี และสุดท้าย คุณมองว่าเอเมกาจะเข้ามาแทนใครในแนวรุกเชลซีได้บ้าง ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้การเล่าสู่กันฟังของเราสนุกยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ